บัดนี้วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านายพงเทพ กนกธรรมวิสิทธิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักกวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเมตะลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลัทธะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเก ยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเดยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริกเขสัพเพภะ สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตตังกโรธมานุสิยา ปชายะทิวาจะรัตโตจะหะรันติเยภลิงตัสมาหิเนรขะทะอัปปมัตตายังกินจิวิตตังอิทธวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขะยังวิลาคังอะมะตังปณีตังยะทัชชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสัพ เยสุปยุตตามนัสสาทัลละเหนะนิกามิโน โคตมะสาสนัมหิเตปติปตา อะมะตังวิไค ยะหะรัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะถินทะขีโลปะทวิงสิโตสิยาจะตุ จะตุภิวาเตภิอัป อะสัมปะกัมปิโยอทูปะมังสัปปุริสัง วะทามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหาวัสสทัสสนะสัมปทายะตะยัสสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิตติวิจิกิจฉิตัญจะศีลัพพตังวาปิยทัตติกินจิจตูหปาเยหิจะวิปมุตโตชะจานิ ชะจาพิธา นานิ อะภัพโพ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ กิญจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกัง กาเยนะวาจายุทะเจตสาวา อะภัพโพโสตัสสะปฏิชฌทายะ อาภัพพตาทิฏฐปะทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ วะนัปปะคุมเพ ยะถาพุสสิตัคเค คิมหา นะมาเส ปะฐะมัสมิง คิมเห ตะถูปะมัง ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิพุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ วะโล วะรัญญู วะระโท วะลาหะโล อนุตตโร ธัมมะวะรัง เท อะเทสะยิ อิทัมปิพุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจโจ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภวสมิง เตขีณพีชา อวิรุณ หิฉันทา นิพพันติทียายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเค รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง พุทธังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ ฐานีเอยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังเคสังฆังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ สัพพโลกวินิมุตโต สัพพสันตาปวัจจิโต สัพพเวระมะติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนสีลิสสนิจจังวุธาปจายโนจตารโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิง ภิกขุสหัสเสนะตัตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตตังจักขุงภิกขเวอทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอทิตตังจักขุสัมผัสโสอทิตโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสขินาโมหขินาอาทิตตังชาติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสขินาโมหขินาอาทิตตังชาติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสขินาโมหขินาอาทิตตังชาติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ ชิ ชิวหาอาทิตตาละสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคินา ราคะขินาโทสขินาโมหขินาอาทิตตังชาติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโพ โพธัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสขินาโมหขินา อาทิตตังชาติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสขินาโมหขินาอาทิตตังชาติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติเล รูเปสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติ สัทเทสุปินิพพินทติ โสตวิญญาเนปินิพพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติ ฆานะวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานะสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังฆานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายะปินิพพินทติละเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติ โพธัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ ทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติ ธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนวิน มโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติ วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติหีนาชาติวุสิตัง ธัมมจริยังกตังกะละนียังนาปะลัง อิทัตตายาติปชานาติติอิทมะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปะนะเวยากรณสมิงพัญญมาเน ตัสสะภิกขุสหัสสัสสะ อนุปาทายะอะสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาพาราณสิยัง วิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตตระโขภควาภิกขู ตัตตระโขภควาปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังรูปังอาพาทายะ สังวัตเตยะสัพลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาพาทายะ สังวัตตินะจะลัพภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเทเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเวเวทนา อนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทะจะสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจะโข ภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตติ นะจะลัพภติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญะทะ ภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวานิอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวะปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสมานุปัสสปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะ มะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโหโนเหตังภันเตตังกิงมัญญะทะ ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมิมัสมิเอโสเมอัตตาติเนเหตังภันเต ตังกิง มัญญะทะ ภิกขเวสัญญานิจจาวา อนิจจา อะ อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวสังขารานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโส หะมัสสมิเอโสเมอัต อัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง วาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตัสมาติหะ ภิกขเวยังกิงจิรูปังอตีตานาคะตะปัจจุปันนังอัจฉตัง วา พหิทธา วาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโส หะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัตถพัง ยากาจิเวทนาอตีตา นาคะตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอตีตา นาคะตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคะตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทูเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะยัตถพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อตีตา นาคะตะปัจจุปันนัง อัชฌัตตัง อัชฌัตตังวา พะหิทธาวา โอฬาริกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปะณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโก รูปัง รูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายะปินิพพินทติสัญญายะปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณัสสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตัสสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีณาชาติอุสิตัง ธัมมจริยังกตังกะละนียังนาปะรัง อิทัตตายาติปชานาตีติอิธมะโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปะนะเวยากาลนัสมิงพัญญมาเน ปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ